Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ เราจะไปดูคาเฟ่ที่ต้องบอกว่าเป็นวิวหลักล้านเลยนะฮะ ชื่อว่า W Story ครับผม โอ้โห เห็นแบบนี้สวยนะ เดี๋ยวที่เนี่ยยิ่งกว่านี้อีกครับผมจะสวยขนาดไหนไปเลย มาดูกันฮะ คาเฟ่วิวหลักล้านนะครับ อยู่บนเนินเขาวัดถ้ำเขาปูนครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆ วิวแบบพาโนรามาฮะ มาตามมาครับ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถอาจจะเยอะครับ เขาก็จะมีลานจอดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีรถของชาวบ้านบริเวณนี้เนี่ยคอยรับส่งคอยบริการนะครับ มาที่ร้าน W Story ที่นี่ครับ มาง่ายฮะ โอ้โห เข้ามานี่ต้องว้าวเลยฮะ บริเวณด้านในเนี่ยเป็นห้องแอร์ เป็นห้องกระจกนะครับ แล้วก็มองวิวแบบได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยฮะ ผมชอบวิวมากๆ นี่คือวิวหลักล้านจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของคาเฟ่บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดสั่งทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ มุมด้านนอกตรงนี้ก็สวยครับ เป็นระเบียงยื่นออกไปครับ มองเห็นแม่น้ำเห็นภูเขาเห็นเวิ้งน้ำสวยมาก แต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีขบวนรถไฟเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาเรื่อยๆเป็นเวลานะครับ ได้จังหวะก็จะได้ถ่ายรูปคู่กับรถไฟด้วยครับ ที่ร้านเขาก็เข้าใจทำนะครับ ทำเป็นเฟรมกรอบรูปไม้ครับ แล้วก็ให้คนที่มาเที่ยวที่ร้านเนี่ยนั่งแล้วก็โพสท่าได้ background ที่ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติที่สวยอยู่แล้วนะครับ นอกจากวิวดีวิวหลักล้านแล้วนะครับ อาหารหรือว่าเครื่องดื่มของเขาเนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็น่าทานด้วยนะครับ เมนูขนมก็มีครบๆเลยฮะไม่ว่าจะเป็นครัวซองแอลมอนด์นะครับ เป็น red velvet นะครับ เค้กมะพร้าวนี่โหน่าทานจริงๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นบานอฟฟี่ครับ เมนูที่ยกมาให้ทานเนี่ยนะฮะอร่อยทุกอย่างคุ้มค่าไม่ผิดหวังอ่ะมาถึงที่นี่สั่งนะครับได้ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะครับแล้วก็กับวิวแบบนี้นี่เขาเรียกว่า perfect เลยฮะ ได้ออกมาท่องเที่ยวนะครับได้มาชาร์จแบตให้กับตัวเองได้มาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้เหมือนมาได้เติมพลังให้กับชีวิตครับถ้าไม่มานี่ถือว่าพลาดเลยฮะวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ